สนับสนุนโดยแบรนด์เจนยู จากการซ้อมอย่างหนักตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ถึงเวลาเหล่าสาวน้อยทีมเผลอจะงัดทุกศักยภาพที่พวกเธอมีออกมาโชว์ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนต้องพิสูจน์
โอ้โห โอ้โหชุบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสี่คนนะครับแองจี้นิ้งปิ่นอิเซ่นะครับ Paradise จัดให้เราสี่คนเนี่ยมารวมกลุ่มด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
อ่าตอนแรกไม่รู้เลยค่ะว่าจะมาเจอกันแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันมาก่อนด้วย
ครับ อ่า
คือเรามาจากต่างทีมจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้สนิทกันมากเลยค่ะ แบบเป็นพี่น้องในสายเลือดได้เลยค่ะ
ยิ่งกว่าพี่น้องอีก ร้องไห้อีกไหมตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ร้องละค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ร้องนะอ่ะน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยเป็นสายเต้นมาก่อน
โอ้โห
มีคำแนะนำยังไงบ้างสำหรับสายเต้นที่จะต้องเขาจะต้องมาร้องด้วยเต้นด้วยครับ
จริงๆผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นครูครูเพลงที่สอนร้องเพลงหรือว่าครูที่สอนเต้นมานี่จัดการมาเรียบร้อยสิ่งตอนนี้อย่างเดียวเลยคืออยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้ว
ใช่
ถ้ากรรมการอยากเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ที่สองของทีมดิสโก
เย้
้
เอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านแต่มองทางนั้นเอ๊ะคนนี้ก็ดูดีดูน่ารักเอ๊ะเอ๊ะเธอมองฉันเหมือนเธอวันวันเธอบอกว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรจำทำไมทำอย่างนั้น โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนะ ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเธอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ เห็นฉันมองคนนี้คนนั้นบ่อยๆเป็นสิบเป็นร้อยฉันก็มองได้ทุกคนไม่มีปัญหาฉันเพลอไม่ได้แปลว่ารักสักหน่อย อย่าเพิ่งใจน้อยนะคนดีขอให้เธออย่าไปถือสา โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้น ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร่ แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเธอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ โลกนี้ช่างสวยงาม ไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้น ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร่ แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเธอมองใครแต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักฉันรักเธอ แม้ว่าอาจจะ เธอมองใครแต่ว่าไม่ได้ ฉันรักเธอ แม้ว่าอาจจะ เธอมองใคร
โชว์จบแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คงทำออกมาได้ดีอะค่ะ ก็ไม่น่ามีผิดพลาดอะไร ใช่ หนูเชื่อในตัวทุกคน
ใช่ชอบเผยจบก็แบบจริงๆมันเหมือนมันโล่งใจนะ แต่ว่า ด้วยความที่ตอนร้องไปอะรู้ว่าตัวเองร้องอะไรไปบ้างแบบมั่นใจแล้วว่าโดนอะ
ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอชมในเรื่องของการตีโจทย์ให้แตกนะครับของคำว่าดิสโก้เนี่ยพี่ถือว่าตีตีโจทย์คำว่าดิสโก้ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ คือสื่อสารให้เข้าใจได้แบบชัดเจนมากตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ว่า ในในในข้อดีก็ยังมียังมีจุดเขาเรียกว่ามีบาดแผลค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ เป็นการแข่งขันก็ต้องพูดจริง ๆนะครับ ในเรื่องของความตื่นเต้นเนี่ยมันฟ้องมากๆพอ คือบางที การเต้นอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะฟ้องไม่เยอะ แต่พอมีเสียงเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะฟ้องอย่างชัดเจนทันทีนะครับ เสียงจะมีสั่นๆบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอให้ทางกรรมการทั้งสองท่านน่าจะมีอะไรที่จะพูด เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตอนที่เรากำลังเปลี่ยน blocking อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะขโมยลมหายใจตรงนั้นมาใช้ในช่วงต่อๆไปได้ อันนี้พี่แนะนำนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความที่น้องๆอาจจะมีความกังวลนะคะความกังวลนั้นนะมันมันแสดงออกมานะลูกนะเรามองเห็นนะคะแล้วสิ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือว่า ทั้งสี่คนเนี่ยต้องไปฝึกในเรื่องของความแข็งแรงของเสียงนะลูกนะไปพัฒนาตรงนี้นะคะให้สามารถที่จะ ใช้เสียงแล้วเนี่ย มันมีพลัง นะคะในแง่ที่ว่าพอเราร้องแล้วเนี่ยเสียงของเราเนี่ยมันต้องพุ่งออกมาจนได้ยินแต่ในแง่ของการเต้นเนี่ยก็มีบางท่านะคะมีบาง movement ที่ทั้งสี่คนทำได้ดีมากนะคะแล้วเราก็มีอุปกรณ์ที่ไม่ได้บังคับง่ายเลยอย่างไมโครโฟนพร้อมขาตั้งเนี่ย แล้วมันก็ไม่เบาด้วยนะคะพี่เชื่อว่าไม่เบาก็ต้องทั้งลากทั้งยกมาทั้งอะไรก็ตามในการจะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์เนี่ยพี่ถือว่าก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะรับผิดชอบได้ดีเก็บเอาสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ มุ่งมั่นพัฒนาต่อไป พี่เชื่อมั่นว่าน้องต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ถ้าในฐานะของน้องสาวของพี่ๆแล้วเนี่ยพี่
พ่อดีกว่าครับผม
อาจจะในฐานะที่ผมเป็นพ่อ
น่าจะเป็นรุ่น
คุณก็เว้นที่ให้ผมสักนิดนึง
โอเคอันน้องสาวครับ
เออเป็นน้องสาวเนี่ยครับ พี่จะต้องบอกว่าพี่ภูมิใจแล้วก็ พอใจในสิ่งที่น้องๆทำกันในโชว์นี้นะ แต่ว่าถ้าในฐานะของ commentator หรือว่ากรรมการที่ต้องตัดสิน ดนตรีแล้ว หรือว่าสิ่งที่พี่เห็นจากโชว์แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่พี่ต้องดึงตัวเองกลับมาเป็น commentator บ้าง แต่ว่า ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่นั่งดูอยู่พี่ดูด้วยความภาคภูมิใจว่าน้องๆทุกคนทำได้ขนาดนี้คือ แล้วเป็นโชว์ที่มีท่ายากอยู่เยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องหรือว่าเรื่องการเต้นการเต้นอย่างที่พี่ตรงเหน่งบอกแล้วว่าการที่มีไมค์อยู่เนี่ยการ control ไมค์ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะถึงแม้จะไม่ใช่ไมค์ที่มีเสียงร้องจริงๆเพราะเราใช้ headset ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ไมค์ตัวนั้นเนี่ย ก็ นอกจากเป็นตัวช่วยเราแล้วก็ยังเป็นภาระเราด้วยนะครับภาระอย่างหนักหน่วงเลยแต่ว่าครูคงเล็งเห็นศักยภาพของเราแหละว่าทำได้นะครับสองคือเพลงนี้ตัวเพลง
ภาระภาระ
ตัว harmony หรือเมโลดี้ที่อยู่ในเพลงอ่ะก็ไม่ใช่เมโลดี้ที่ง่ายเป็นเมโลดี้ที่มันมีโน้ตที่มันแบบ มันไม่ได้เป็นโน้ตแบบ โน้ตเต็มเสียงขึ้นไปขึ้นมันมีความด้วยความมันเป็นเพลง soul มันมีโน้ตที่มันต้องมีการแบบ โดดขึ้นไปโน้ตนั้นบ้างลงมาโน้ตนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามพี่ ว่าสมมุติเวลาเราโชว์แล้วจะทำให้มันดีที่สุดในโชว์นี้ได้ไงพี่ว่าต้องมี leader คนหนึ่ง ที่ที่สามารถ จำเมโลดี้แล้วก็ร้องเมโลดี้นี้ได้แล้วก็ให้คนนั้นเป็นหลัก และคนอื่นสามารถที่จะแบบแอบแอบซ่อนๆอยู่ด้านล่างได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอถึงเวลาที่แบบมีคนนึงเพี้ยนมาจะเป็นสิ่งที่ยากมากในการร้องเพลงคือ ร้องเพลงแล้วมีคนนึงเพี้ยนอีกคนนึงก็จะเพี้ยนไปอีกคนนึงก็จะเพี้ยนมันเหมือนกีตาร์สายหนึ่งเพี้ยนสายสองก็จะเพี้ยนตามไปเรื่อยๆ อาจจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นแกนแล้วก็คนที่รู้และเมื่อไหร่ที่รู้ว่าตัวเองเพี้ยนหยุดก่อน เพื่อจะหากลับล่องกลับมาให้ได้เท่านั้นเองครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โชว์หน้าได้เวลาสาวๆหลอมละลาย
มันเก่งอ่ะเขาแบบทั้งเป็น professional เป็นศิลปิน
ความเครียดไม่มีแล้ว เพราะว่าเราก็โชว์ทีมสี่คนไปตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็แบบความเครียดก็หายไปเลย
และโชว์ที่จะทำให้คุณต้องมนอย่างไม่รู้ตัว ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ